สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะ กินกับปูบายกิตนานะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะ ไปชมคลิปดีๆของพี่ปูเลยค่ะ เจอกับเมนูง่ายๆ อาหารบ้านๆของพี่ปูอีกแล้วนะคะ มีมะละกอลูกเล็กๆนั่นนะคะล่วงหล่นลงมานะคะ เราก็จัดการเลยนะคะ อย่าให้เสียของนะคะ มีใครเคยกินแกงมะละกอบ้างคะ หลายคนเคยกินหลายคนกลับไม่รู้จักแปลกไหมคะ ทีนี้ในช่วงเอ่อโควิดเนี่ยนะคะเขาก็หาเมนูปลากระป๋องกันจังเลยนะคะ พี่ปูก็ เลยลงเมนูนี้ให้ดูนะคะ เพราะว่าเคยทำกินนะคะ เคยทำกินนี่ไม่ใช่ว่าเอ่อช่ำชองนะคะ เรื่องปลากระป๋องกับมะละกอเนี่ยนะคะ เนื่องจากตอนก่อนที่พี่ปูเคยเปิดร้านขายของชำเนี่ยนะคะ มีลูกค้าเข้ามาซื้อนะคะ แล้วพี่ปูคุยกับเขาเขาบอกว่าเขาแกงป่าปลากระป๋องนะคะ กินกับมะละกอพี่ปูบอกเฮ้ยได้เหรอเราก็ลองสิคะจะไปยากอะไรล่ะคะท่านผู้ชม เพียงแค่เรามีกะละมังนะคะ ใบใหญ่ๆนะคะ ก็สับไปสิคะ ขูดมันก็ง่ายดีนะคะ แต่ว่าสับนะคะ อร่อยกว่านะคะ พอพี่ปูชอบมะละกอที่สับเองนะคะ มากกว่าพี่ปูก็จะสับให้เขาก็แล้วกันนะคะ พี่ปูจะใช้แรงงานเด็กทุกคนนะคะ ที่อยู่ในบ้านเดี๋ยวพี่ปูจะให้ไปแอบดูนะคะ ว่าตอนนี้เด็กพี่ปูทำอะไรอยู่นะคะ ตอนนี้เด็กพี่ปูกำลังเด็ดกะเพรานะคะ ไม่เด็ดนะคะ กลัวชอกช้ำนะคะ ใช้กรรไกรตัดทีละยอดละยอดละยอดค่ะ กว่าเราจะสับมะละกอเสร็จเราก็คงจะ เด็ดกะเพราเสร็จพร้อมๆกันนะคะ เราไปเตรียมแกงกันเลยดีกว่าค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปแกงกันเลยนะคะ อย่าคาดหวังอะไรนะคะ ความสวยงามจากคลิปพี่ปูนะคะ ไม่มีค่ะ เพราะว่าพี่ปูชอบทำไปนะคะ ถ่ายไปแบบนี้แหละค่ะ วันนี้พี่ปูมีเอ่อปลากระป๋องยี่ห้อนี้นะคะ ส่วนในเรื่องวัตถุดิบนะคะ ไม่ต้องแปลกใจนะคะ มันจะค่อยๆงอกออกมาค่ะ คลิปพี่ปูนะคะ เพราะว่าพี่ปูทำไปถ่ายไปนี่คะเดี๋ยวพี่ปูขอใส่พริกแกงนะคะ ที่พี่ปูหาไว้นะคะ ติดบ้านนะคะ พี่ปูใส่ถุงผูกเป็นถุงๆเดี๋ยวพี่ปูจะเอาคลิปพริกแกงไว้ท้ายคลิปนี้นะคะ ท่านผู้ชมไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าพริกแกงพี่ปูทำไมผัดไม่เหมือนชาวบ้านไม่ใส่น้ำมันไม่สวยงามนะคะ เนื่องจากการหาพริกแกงในครั้งแรกนะคะ พี่ปูผัดน้ำมันไว้แล้ว แล้วก็ที่บ้านนะสวเยอะนะคะ ก็คือเน้นสุขภาพมากกว่าความสวยงามนะคะ ในเมื่อเราทำอะไรตามความเป็นจริงของเราในชีวิตประจำวันนะคะ เพราะฉะนั้นความสวยงามก็อาจจะไม่มีนะคะ เติมน้ำเข้าไปนะคะในปริมาณที่น่าจะพอเหมาะกับที่เรารับประทานนะคะ พี่ปูใส่น้ำตาลทรายลงไปเล็กน้อยนะคะเพื่อให้เกิดความกลมกล่อมแต่บอกก่อนนะคะถ้ามะละกอของบ้านใครเนี่ยนะคะออกที่จะเริ่มสุกมีสีเหลืองๆแล้วอาจจะไม่ต้องตัดน้ำตาลนะคะส่วนคนที่ชอบหวานไม่ต้องพูดถึงค่ะยังไงเขาก็ต้องใส่นะคะ น้ำปลานะคะปรุงรสไปเลยค่ะ พี่ปูก็กะด้วยสายตาแหละนะคะแล้วพี่ปูจะใส่มะละกอไปเลยนะคะ ยังไม่ใส่ปลากระป๋องนะคะ เดี๋ยวเราจะรอมะละกอสุกสักนิดแล้วพี่ปูจะชิมนะคะแล้วก็เติมให้เป็นรสชาติที่ตัวเองชอบอีกทีนะคะในระหว่างที่รอมะละกอสุกนะคะ หันไปในตู้เย็นนะคะเพื่อที่จะเอาพริกอ่อนมาใส่แกงนะคะ ไม่มีค่ะ ไม่มีจริงๆเลยนะคะก็ลักพริกหวานลูกมาเพิ่มสีสันนิดก็แล้วกันนะคะแย่เลยเรา ดูสิการเตรียมความพร้อมนะคะถ้าไม่มีมันก็จะวุ่นวายแบบนี้นะคะ พริกอ่อนไม่มีเดือดร้อนไหมคะก็เดือดร้อนละค่ะแต่ว่า ก็แก้ไขปัญหาไปนะคะ ซอยบางๆนะคะท่านผู้ชมซอยบางๆให้แลดูเหมือนพริกอ่อนนะคะ แม่พี่ปูชอบให้ซอยพริกอ่อนบางๆอยู่แล้วเพราะว่าเขาชอบทานพริกอ่อนไปด้วยนะคะ ใส่ไปเลยนะคะเพราะว่าพริกเราจะไม่เปลี่ยนสีนะคะเนื่องจากเป็นสีแดงนะคะถ้าเป็นสีเขียวเราก็จะต้องใส่แล้วเอาขึ้นเลยนะคะ พี่ปูจะเติมน้ำอีกเล็กน้อยนะคะ ทีนี้พี่ปูจะเริ่มชิมรสชาติแล้วนะ ขาดความเค็มอีกเล็กน้อยค่ะเติมไปเลยนะคะให้ได้ที่กันไปเลย ปลากระป๋องพี่ปูมาแล้วนะคะ เป็นไงคะเมนูไอเดียเมนูนี้นะคะสำหรับคนที่เอ่ออยู่บ้านหนีโควิดกันนะคะมีอะไรก็หยิบหยิบมาใส่ใส่จับจับเห็นไหมขนาดพริกพี่ปูยังไม่ไปซื้อแล้วพี่ปูระมัดระวังตัวขนาดไหนนะคะรสชาติก็ได้ที่นะคะปลาก็ไม่เละแล้วนะคะ พี่ปูก็จะใส่กะเพราแล้วแม่พี่ปูชอบให้ฉีกนะคะเขาบอกว่ากลิ่นนะคะกลิ่นอันหอมหวนของเขานะคะก็จะทำให้ รสชาติดีขึ้นนะคะ เป็นเมนูมื้อเช้าง่ายๆนะคะแต่รับประกันความอร่อยนะคะพี่ปูก็คงจะต้องปิดคลิปกันเลยดีกว่าว่าเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมน่าทานใช่ไหมล่ะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจพี่ปูด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ